พบพ้อกันอีกแล้วครับกับรายการเบิ่งอีสาน ถึงเวลากะพังพายพังพายครับ นำเอาเรื่องราวของชุมชนคนอีสาน หยิบมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง ความเป็นไปของชุมชน พื้นถิ่น ตั้งแต่เพิ่นมีการตั้งบ้าน จนกระทั่งได้ รับยกขึ้นเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจในท้องถิ่น หลายพื้นที่หลายหม่องหลายบอนครับที่พี่น้องท่านผู้ชมได้ไปประสบพบพ้อ หรือว่า ไปเที่ยวไปชม มาเมิดแล้ว แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องราว ความเป็นไปเป็นมาของพื้นที่ ก็อาจสิยังบ่ฮู้หรือว่าอาจสิฮู้แต่ก็ยังบ่ ได้กระจ่าง มื้อนี้คลิปนี้ใบบุญชาแนลก็จังขอหยิบยกเอาเรื่องราวส่วนนี้ล่ะครับ มาเว้ามากล่าวมาเล่าสู่พี่สู่น้องให้ได้ สดับรับฟังกัน ฝนก็ลงฤดูจังไดบุครับพี่น้องตกแสงแสะแสงแสะมาต่อเนื่อง สองสามมื้อแล้วครับในช่วงนี้ แม้ว่าสิเป็น เดือนเมษายนนะครับ แต่ก็ยังมีฟ้ามีฝน ตกลงมา ความเปลี่ยนแปลงต่างๆก็เป็นไปตาม สภาพของอากาศนะครับเฮาก็ไปกำหนดกฎเกณฑ์อิหยังบ่ได้ ก็รักษาสุขภาพกัน ตลอดจนถึง โรคร้ายภัยร้ายที่ รุกรามกำเกินเข้ามาล่ะครับ พิษภัยจากธรรมชาติหลายอันหลายแนวพี่น้องกะ ระวังระไว้ครับ ขอให้สุขภาพ แข็งแรง สุขูสุคน มื้อนี้นำพี่นำน้องมาทำความรู้จักกับอำเภอบ้านแพงครับ ซึ่งเป็นท้องที่ในเขตการปกครองของจังหวัดนครพนมครับ ตามประวัติเพิ่นเว้าไว้ว่าเมื่อประมาณสองร้อยปีเศษมาแล้ว ได้มีผู้คนอพยพมาจากทางเมืองปุงลิงพู้นล่ะครับ เขตท่าแขก ประเทศลาว เพิ่นได้ข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ตามริมฝั่งที่เป็นเกาะ เป็นพื้นที่ตั้งของอำเภอบ้านแพงในปัจจุบัน ซึ่งบริเวณที่ตั้งบ้านแพงนี้มีต้นไม้ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่มากมายหลายหลาก เอิ้นต้นไม้นี้ว่าต้นแพง จั่งได้ให้ชื่อหมู่บ้านตามชื่อของต้นไม้ว่าบ้านแพง ต่อมาลำน้ำโขงระหว่างบ้านแพงกับเกาะดอนแพงได้มีสภาพตื้นเขิน เนื่องจากการทับถมของทรายที่ไหลมาตามลำน้ำ เฮ็ดให้บ้านแพงและกะดอนแพงนี่มีการเชื่อมต่อซึ่งกันและกันนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าดินนี่ไหลมาทับถมเรื่อยๆ จากที่เคยเป็นเกาะแก่งนะครับก็กลายต่อกันเป็นดินพื้นเดียวเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิ่งอำเภอบ้านแพงได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอบ้านแพง และกะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลขึ้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลบ้านแพงเป็นเทศบาลตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงมีเขตพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียง ก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอบึงโขงหลง พื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับแขวงคำม่วน ซึ่งมีลำน้ำโขงเป็นเขตแดน แล้วก็ เขตของอำเภอท่าอุเทน ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอศรีสงคราม ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอนาทมและกับพื้นที่ของอำเภอบึงโขงหลง อำเภอบ้านแพงแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นหกตำบล มีเจ็ดสิบห้าหมู่บ้านนำกันครับ ก็คือตำบลบ้านแพงมีสิบสี่หมู่บ้าน ตำบลหนองแวงมีสิบเจ็ดหมู่บ้าน ตำบลไผ่ล้อมมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลนางัวมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลโพนทองมีสิบสี่หมู่บ้าน ตำบลนาเขมีหกหมู่บ้าน น้ำตกละล้านตา สวนยาเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี ถิ่นนี้คือบ้านแพง คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอบ้านแพงครับ ได้ นำเรื่องเล่าวประวัติการจัดตั้ง อำเภอบ้านแพงพร้อมด้วยบริบทของชุมชน มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ในช่อง YouTube ไว้พบไว้พ้อกันใหม่สวัสดีครับ